อีกปีพ.ศ.หนึ่งที่ ถือได้ว่า ผลิตออกมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับค่อนข้างที่จะน้อยก็เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมอีกเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมทุกท่านวันนี้กษาปณ์เมืองสยาม ก็มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคา10 บาท ซึ่งเหรียญชนิดราคา10 บาทก็ถือได้ว่า แทบทุกรุ่นนะครับแทบทุกรุ่นมีราคาที่สูงมากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวนะครับซึ่งวันนี้เหรียญนี้ มีราคาสูงมากน้อยขนาดไหนนะครับฝากติดตามกันในคลิปนี้นะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับทั้ง10อันดับ ของรุ่นเก่าถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคามากกว่าหน้าเหรียญหลายร้อยเท่าเลยทีเดียวตัวนี้นะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เป็นเหรียญชนิดราคา10 บาทรุ่นเก่าเห็นได้ว่ารุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นั้นจะมีความแตกต่างกันนะครับจะแตกต่างกันที่พระบรมรูปและก็ดีไซน์ ลวดลายของเหรียญเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง ตัวอักษรต่างๆเหรียญ10 บาท เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีสีขาวและสีทอง นะครับ ลักษณะของเหรียญนั้นอย่างที่บอกมันโดดเด่นและสวยงามนะครับวงขอบ ของทองเหลืองก็จะมีสันขอบที่สูงขึ้นขอบที่ แยก แตกต่างจาก เนื้อของนิกเกิลนะครับและก็ขอบของนิกเกิลเป็นขอบนอกนะครับด้านขอบนอกนี้ก็จะยกสันขอบที่สูงขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมี2ขอบ ก็คือขอบทองเหลืองกับขอบนิกเกิลนะครับ ตัวนี้นะครับหลายๆท่านก็ มีจุดข้อสังเกตต่างๆนะครับจุดข้อสังเกตต่างๆไม่ว่าจะเป็นลักษณะเด่นหรือว่าลักษณะพิเศษของเหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับ มี หลายๆอย่างเข้ามาประกอบนะครับในการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับของพี่ๆน้องๆลุงป้าอาในตลาดนักสะสมนะครับซึ่งเหรียญ10 บาท ก็ถือได้ว่าความพิเศษของเขานั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในราคาที่สูงเช่นเดียวกันนะครับ ภาพประธานด้านหน้านั้นกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชผิดพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพล อดุลยเดช อีกด้านหนึ่งก็จะระบุว่ารัชกาลที่ 9 นั่นเอง นี่คือ ลักษณะนะครับดีไซน์ด้านหน้าของเหรียญ ชนิดราคา 10 บาทนะครับ ท่านที่มีการเก็บสะสมนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าสภาพที่มันสมบูรณ์มากที่สุด นะครับ ก็ ฝากทุกท่านนะครับการเก็บสะสมนะครับ ถ้าเราหาสภาพที่ สมบูรณ์ไม่ได้นะครับเราได้ลักษณะแบบไหนนะครับก็ขอให้เก็บแล้วก็รักษาสภาพของเขาให้ได้ ดีที่สุดนั่นเองนะครับให้ได้ดีที่สุดลวดลายต่างๆเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญ สะสมหรือว่าสิ่งของสะสมของเรานะครับขอให้มีเหรียญปีพศนั้น ใจของ ผู้ที่เป็นนักสะสมนะครับความรักความชอบไม่ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับรูปแบบใดก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับทุกอย่างมีคุณค่าอยู่ในตัวของเขานะครับนี่คือลวดลายด้านหน้านะครับวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ นะครับเหรียญชนิดราคา10 บาท2สีนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกหรือว่าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับส่วนภาพประธานด้านหลังนะครับกลางเหรียญนั้นมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบลนะครับซึ่งอักษรเบลนี้ นะครับอักษรเบลนี้เขามีความหมายว่า10นะครับหรือแทนคำว่า10 บาทนั่นแหละนะครับซึ่งอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นนะครับปัญหาสายตานั่นเองนะครับเขาก็จะลูบนะครับลูบความรู้สึกนะครับอย่างเรานี้ก็คงจะหมดความรู้สึกแล้วนะครับลูบไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> แยกแยะไม่ออกนะครับไม่รู้ว่าเขาใช้เทคนิคยังไงนะครับคนที่เรียนเกี่ยวกับพวกอักษรเบลต่างๆนะครับอันนี้ก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่ๆน้องๆที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นนะครับ และตัวเลขบอกราคาว่า10นะครับซึ่งเป็นตัวเลขไทยและตัวเลข10ฮินดูอาราบิกนะครับโดยมีคำว่าบาทคั่นระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ นี่ก็คือ ด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังแล้วก็ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญก็คือปีพุทธศักราช 2545 นะครับซึ่งเป็น อีกปีพศหนึ่งที่ถือได้ว่า ผลิตออกมา ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับค่อนข้างที่จะน้อยก็เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมอีกเช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง เหรียญชนิดราคา10 บาทรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่านั้น กษาปณ์เมืองสยามก็เก็บ ทุกรุ่นนะครับมีอยู่ปีพศเดียวที่กษาปณ์เมืองสยามไม่มีนั่นก็คือเหรียญปีพศ 2533 นั่นเองนะครับ นอกนั้นมีทุกปีพศนะครับ ชนิดราคา 10 บาทนะครับ มีเก็บอาจจะมีบางปีพศอาจจะมีมากมีน้อยนะครับอาจจะมีมากมีน้อยขึ้นอยู่กับความหายากของเหรียญด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเหรียญนั้นก็ จะให้กษาปณ์เมืองสยามนะครับ ไปซื้อในราคาที่สูงๆเอามาเก็บเพื่อเก็บสะสมนั้นก็คงจะค่อนข้างที่จะยากนะครับ ค่อนข้างที่จะยากเรามีเพียงแค่ 2-3 เหรียญก็น่าจะโอเคแล้วนะครับสำหรับปีหายากๆนะครับ ปี 31 ปี 41 นะครับ ที่ราคาสูงๆหน่อยนะครับ แล้วก็อีกปีหนึ่งก็คือปี 42 นะครับ ที่น่าเก็บสะสมนะครับ วันข้างหน้า มีราคาแน่นอนนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาด้วยนะครับสำหรับปีพศ 2545 ยอดการผลิตนั้น 61,333,000 เหรียญนะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้ 120 บาทนะครับ พี่น้อง 120 บาท ส่วนการ ซื้อขาย หรือว่าการ แลกเปลี่ยนในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เราก็ยังเห็นอยู่ในราคา 95 บาทนะครับ 95 ถึง 100 บาทนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับ ซึ่งเป็นสภาพที่เขาประกาศซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนั้นก็เป็นสภาพ UNC นั่นเองนะครับ ส่วนการซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ก็ ยังเห็นนะครับในเพจต่างๆ ในช่องต่างๆ ที่เขามีการรับซื้อแลกเปลี่ยนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นเป็นการรวมเหรียญนะครับ รวม ปีพศนั่นเองนะครับ อาจจะมีปีพศ 2545 41 42 43 นะครับ เอามารวมกันแล้วก็ เฉลี่ยราคานั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เหรียญที่ไม่มีราคานั้นกลับกลายเป็นเหรียญที่มีราคาในการซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดนักสะสมนะครับ และก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการ ดึง ราคานะครับ เหรียญที่ไม่มีราคาก็ทำให้เกิดมีราคาที่สูงกว่าหน้าเหรียญ ได้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องท่านใดที่ เป็นนักลงทุนนะครับ เป็นนักลงทุนนักเก็งกำไรก็จะต้องหาเทคนิคแบบนี้นะครับ ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ จากสิ่งของที่ราคาต่ำก็กลายเป็นเหรียญที่ สิ่งของที่มีราคาที่สูง ได้นะครับ มันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละท่านนะครับ การซื้อขายแลกเปลี่ยนสำหรับช่องกษาปณ์เมืองสยามนั้นก็ได้เพียงแค่นำเอาข้อมูลมาฝากทุกๆท่านนะครับสำหรับข้อมูลของเหรียญข้อมูลของตลาดต่างๆนะครับ เอามาฝากทุกๆท่านนะครับ ในคลิปนี้หรือคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ